เอาเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามไปใช้ในการแก้สมการพหุนาม
เสียน้ำปลา
สมการพหุนามในที่นี้จะไม่ใช่พหุนามแบบเด็กๆที่เธอเจออย่างม.3 ก็เรียนสมการพหุนามกำลังสองใช่ไหม ถูกปะ
ครับ
ที่เธอจะเจอในที่นี้ก็คือจะเจอพหุนามกำลังสามกำลังสี่กำลังห้า เนี่ยเดี๋ยวเริ่มจากข้อที่หนึ่งนี้เลยทีนี้หลักการเวลาที่เราจะหาคำตอบหรือหารากเนี่ย เราจะต้องจัดสมการให้ขวามือเป็นศูนย์ก่อนเสร็จแล้วเธอก็ไปใช้ความรู้เรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือกับการหารสังเคราะห์ หรือการแยกตัวประกอบเมื่อกี้เนี้ยเอามานะมาแยกตัวประกอบพหุนามออกมาอย่างเช่นกำลังสามเนี่ยก็ต้องแยกเป็น3วงเล็บ กำลังสี่ก็4วงเล็บแบบเนี้ยหลังจากนั้นเมื่อเราได้พหุนามเรียบร้อยเป็นวงเล็บเรียบร้อยใช่ไหมเธอก็ไปนำพหุนามหรือจับพหุนามแต่ละวงเล็บเนี่ยเท่ากับศูนย์เราก็จะได้คำตอบ โอเคนะ อ่ะเริ่มจากข้อที่หนึ่ง วิธีทำอ่ะเร็ว ทีนี้ข้อนี้หนูจะเห็นว่า มันคือ2772นะตูดคืออะไร2หัวคือ2ใช่ไหมมีอะไรหาร2ลงบ้าง ตูดก็มี1กับอะไร
สอง
มี2หัว ก็มี1กับ2หาร2ลงใช่ไหม
ครับ
เขียนตูดหารหัวสิ เร็ว
คิดตัวหัว
หลับแล้วเขียนตูดหารหัว1หาร1ได้1 1หาร2ได้1ส่วน2 2หาร1ได้2 2หาร2ได้1ซ้ำใช่ไหม
แล้ว
นะเราก็ไปหารสังเคราะห์มา เขียนสัมประสิทธิ์มา
บวกหนึ่งสองลบเจ็ด
2ลบ 7 7ลบ 2
เจ็ดลบสอง
อ่ะเครื่องหมายเปลี่ยนกี่ครั้งเนี่ย
สองครั้ง
1บวกเป็นลบ
ใช้หนึ่งอาจารย์
ไม่ใช่สอง
ใช้หนึ่ง
เครื่องหมายเปลี่ยนกี่ครั้ง
สี่
เปลี่ยนหมดเลย
เอาสาม
เหรอเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนครับ
ครับ
อ่ะลอง1เหรอ
สามบวก
มีคนบอกให้ลอง1 2 1 2บวกกันได้ลบ 5ลบ5คูณ1ได้ลบ5บวกกันได้
ห้า สอง
2 2 1ได้
สอง
2บวกกันเป็น0ไปแยกต่อ ถ้าตรงนี้ได้1แสดงว่าแยกได้ x ลบ
หนึ่ง
1ที่เหลือตรงนี้คือ
สอง x
เหลือ 2x กำลัง2ลบ 5x บวก2ใช่ไหม
ครับ
อย่าลืมว่ามันเป็นสมการหนูเท่ากับ0ใช่ไหมนะหนูต้องจัดสมการให้ขวามือเป็น0บังเอิญขวามือเป็น0แล้วเราก็ไปแยกที่เหลือเนี้ยต่อ
แยก
อ่ะแยกต่อได้ 2x กับ x อะไรคูณกันได้2ก็2กับ1พจน์ท้ายเป็นบวกเครื่องหมายจะเหมือนพจน์กลางทั้งคู่ใช่ไหมพจน์กลางตอนนี้เป็นลบตัวนี้ก็ต้องเป็นลบกับลบ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราแยกเสร็จครูบอกว่าขั้นที่3ให้จับพหุนามแต่ละวงเล็บมาเท่ากับ0ใช่ไหมเธอต้องไปจับอะไรเท่ากับ0บ้าง x ลบ1เท่ากับ0ได้ x เท่ากับ1 ทันไหมต่อไปจับเลยเนาะ 2x ลบ1เท่ากับ0ใช่ไหม พหุนามนี้นะดังนั้น x ได้อะไร1ส่วน2ทันไหม ต่อไปไปจับ x x ลบอะไรเนาะ x ลบ2เท่ากับ0ได้ x เท่ากับ2เนี่ยอันนี้คือคำตอบ นะคำตอบของพหุนามนี้นะคำตอบของสมการพหุนามนี้ก็คือแบบนี้เลยโอเคป่ะ ต่อไปไปดูข้อที่ ครูเขียนไว้นะข้อนี้ ทำเลยเร็ว ของม.4 เขามีอยู่แล้วนะของม.6 ลอกแล้วทำเลย เห็นว่าครูยกตัวอย่างแบบที่มันมีหัวไม่ใช่หนึ่งอะเนาะ
ไปย้ายค่าก่อน
หัวไม่ใช่หนึ่ง
โอ้อะไรครับเนี่ย
ย้ายค่าก่อนเห็นแล้วแหละ
สี่ตัว
โอ้ ไม่ยากหรอกนะแค่แบ่งใส่ชั้นเฉย
มาดิครับ
มาย้ายข้างเพื่อให้ขวามือเป็น0อันนี้บวกก็เป็นลบ 4x ลบ4ก็เป็นบวก4
เปลี่ยนเครื่องหมายกี่ครั้งเนี่ยหนึ่ง
เรียบร้อยต่อไปเล็งอะไร
สองครั้ง
ตูด
เปลี่ยนเครื่องหมายสองครั้ง
เขียนตูดเขียนหัวมาตูดคือ4อะไรหาร4ลงนอกจาก1
สองสี่
1 2 4ได้ปะหัวคือ2อะไรหาร2ลงนอกจาก1 กับ
หนึ่งกับสอง
2ต่อไปเขียนตูดหารหัว1เอาตูดเนี่ยคือ1ไปหารกับ1ได้1 1ไปหารกับ2ได้1ส่วน2ต่อไป2ไปหาร1ได้2 2ไปหาร2ได้
หนึ่ง
1 4ไปหาร1ได้4 4ไปหาร2ได้2ซ้ำถูกปะทำไงต่อหารสังเคราะห์มาเลย
ใช้ หนึ่งส่วนสอง ใช
เขียนสัมประสิทธิ์2 1 ลบ 9ลบ4แล้วก็4เครื่องหมายเปลี่ยนกี่ครั้งหน่อย
้บวกใช้หนึ่งส่วนสอง สอง
บวกเป็นบวกบวกเป็นลบ ลบเป็นบวก2ครั้งแสดงว่ามีบวก2ตัวแล้วก็มีลบ2ตัว มีบวก2ตัวลองตัวไหนก่อน
หนึ่งส่วนสอง อะไร
1ส่วน2อ่ะ
ผมเชื่อในตัวเขา
2คูณ1ส่วน2ได้1บวกกันได้2 2ไปคูณ1 2ได้1บวกกันได้ลบ8ลบ8คูณ1 2ได้ลบ4บวกกันได้ลบ8ลบ8หาร2ได้ลบ4บวกกันได้0ขออีกหนึ่งวงเล็บ
เชื่อได้จริงเลยวะยังไงล่ะ บอกแล้วทำได้
ขออีกหนึ่ง
จริงว่ะ
2ได้ไหม
ใช้สองบวก สองเลย
น่าจะใช่2ใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับใช้บวกสอง
ใช้บวก2 อ่ะ
ไม่น่าใช่
ใช่บวกสองถูกแล้วใช่
ใช่ปะ
2 2 4บวกกันได้6 6 2 12บวกกันได้4 4 2 8บวกกันได้0
ใช่ จีเนียส
อ่ะมา ตอนนี้แยกได้อะไรละ
1ส่วน2กับ2
ไม่ x ลบ1ส่วน2กับอะไร x ลบ2ทันไหม
แต่กูไปต่อไม่ได้
แล้วที่เหลือตรงนี้คืออะไร
อืมใช่กูไปต่อไม่ได้
ที่เหลือตรงนั้นก็เป็น x กำลังสอง
2x กำลัง2บวก 6x บวก4ใช่ไหมเนาะตัวนี้หนูเห็นไหมว่าเป็นเลขคู่เนี่ย เราดึงอะไรได้ดึง2ครูเอามาดึงไว้ตรงก้อนข้างหน้าตรงนี้ นะตัวนี้นะดังนั้นวงเล็บนี้ดึง2ออกไปแล้วเหลืออะไร2หารเลย2 1 2 2 3 6 2 2 4วงเล็บนี้คูณเข้าไปได้อะไรเนาะ
สองสอง x ลบ
สองเอ็กซ์ลบ
หนึ่ง
ลบ 1 ใช่ไหม
ชอบแปลการลบ
ตัวนี้ได้ x ลบ2ตัวนี้แยกได้ไหม
ได้
x บวก2กับ x บวก1ใช่ไหม ดังนั้นไปจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0อ่ะจับมาเลย 2x ลบ1เป็น0 x เป็น1ส่วน2จับเองได้ป่ะ x ลบ2เป็น0 x เป็น2 x บวก2เป็น0 x เป็นลบ
สอง
x บวก1เป็น0 x เป็นลบ
หนึ่ง
1คือตรงนี้ที่ได้กับตรงนี้มันจะขัดแย้งกันเครื่องหมายเนี่ยตรงนี้บวกนี้จะลบ อันนี้บวกนี้จะลบใช่ไหมตรงนี้ลบตรงนี้ก็จะบวก อันนี้ลบตรงนี้ก็จะบวกแบบนี้ โอเคไหมเนาะ ข้อต่อไปจะเพิ่มเลเวลความยาก ใจสู้หรือเปล่า
ไม่
แยกได้
ใจ สู้
เป็น
หรือเปล่า
ส่วนสอง
<laughs>
ไม่ได้
ไว้
เราต้อง
ไว้บอกมา
ไม่ไหว วายอะใช่ป่ะ
บ๊ายบายเน็ตลาก่อนตลอดกาล
เออ
ลาก่อยเลย
ลาก่อน
โอ้
เจอกันที่ชั้นเจอกันชั้นหน้า
คุณสตาร์คผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย
เท่ากับ0อันนี้กรุณานะเป็นโจทย์ที่ ขวามือเป็น0เรียบร้อย
คุณสตาร์บัคผมสึก
<laughs> ขวามือเป็น0เรียบร้อยแล้ว
เสียอะไรเข้าไป
อ่ะเร็วลอง
มันมีในนี้ใช่ปะ
อืม เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
มีไหมเนาะ
ดูทัน
โอ้โห
ไม่มี
5 ตัวเลย
มีไหม
ส่งให้กูที
หาเจอไหมถ้าไม่เจอก็จด ครูก็คงจะเฉลยให้หนูทุกข้อไม่ทันนะ ไม่ทันมันจะ
เลยแล้วได้ไทย
บ่าย 2
ส่งให้ฉัน
ไม่มีอ่ะ
ว้าว
อันไหนที่ไม่มีต้อง
เออ
รูป
ไปลองฝึกเอง
ทัน
วาร์ปก็ได้
ไม่มี
เดี๋ยวกูค่อยไป
ไม่มีจดเองเลยทำเอง
save ที่เหลือ ฉันจะเก็บไว้เป็นไดอารี่
วันนี้
ม.6 ต้องได้นะจังหวะเนี้ย
โอ้ย easy ได้แคล
จังหวะนี้
<laughs> easy
ไปไป
มาเลย easy
เรื่องแคลเยอะไหม
คือแบบพอเจอเรื่องแคลไปเรื่องนี้แบบง่ายๆไปเลย
ตัด
เรื่องเก่าโอ้เอ๊ะกูเรื่องเก่า
เจอเรื่องแคลไปกูไม่ไหวเลยเพื่อนตายแล้ว
แล้วคนเพื่อนเดี๋ยวกูจัดงานแล้วส่งให้หรอกเรื่องที่เรียนอีก
ไม่ใช่แคล ลิมิต
เจอเรื่องเก่าไม่เท่ากับเจอ คนเก่าหรอกเลย
เปล่า
ใช่น้องเอ๋ย
ก็แคลนี่แหละทำเด็กเรียนมหาลัยไม่จบกันเยอะเลย
กูตายแล้วจ้ะ
ปีหนึ่งเรียนทุกคณะเลยเหรอครับ
ส่วนใหญ่
มึงอาจจะเจอก็ได้นะ
บางคน เรียนวิทย์วะ 5-6 ปีก็ไม่ผ่านแคลคูลัสนี่แหละ
กูไม่เจอ นิติพ่อมึงเรียนนี้ไม่เจอหรอกเจอแค่ถ้าเกิดเจอทุกที่ก็ปีหนึ่งอ่ะไม่ใช่เรียนรวมอ่ะน่าจะเจอ
เศรษฐศาสตร์เจอนะ
เรียนนิติครับ
เศรษฐศาสตร์เจอ
โอ้เศรษฐศาสตร์นี่ตัวคณิตศาสตร์เลยนะ ต้องคำนวณ
ลาก่อนแม็ก
ครูต้องอ่ะ
เอาตัวอะไรดี
เขาจบเศรษฐศาสตร์มา
เอาตัวอะไรดี
<laughs> ตัวอะไรดี
ง่ายๆเลยเว้ยแทนไปเลย1 ส่วน 2
<laughs> เฮ้ยเลขมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเธอ สามอย่างเงี้ยอะเยอะตรงไหนวะตูดคือสาม
หนึ่งกับสาม
ไม่ไม่ไม่ครูตรงนั้นมันไม่เยอะไอ้ตรงหารเนี่ยแหละ
เห็นไหม ไม่ตูด
ต่อไปหัวหัวคืออะไรหกหกก็มีหนึ่งมีอะไร
1/2 เหรอเพื่อนจัดไป
ไม่หาเลย
หกก็มีหนึ่งมีสองมีสามมีหกใช่ไหม
ติดลบมา1/3เนี่ย
ใช่ป่ะ
เหลือติดไหม ไม่ติดไหม
ต่อไปเขียนอะไรอีกตูดหารหัว
เหลือติดเหลือห้า
อืม
ตูดหารหัว
เหลือห้า
หนึ่งไปหารหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งไปหารสอง หนึ่งส่วนสองหนึ่งไปหารสาม
1 ส่วน 3
หนึ่งไปหารหก
1 ส่วน
แน่ใจนะใคร
6
ต่อไป
ใครบอก
สามไปหารหนึ่งได้
ไปเยอะต่อ
3
สามสามไปหารสอง
3 ส่วน 2
เยส
สามหารสาม
ได้วะ
เด็กคุย
ได้หนึ่งสามหารหก
1 1 ส่วน 3
คุยไปแล้ว
พอละ พอละ
ไม่อยากจะคุยแล้วครับ
มาเลยต่อไป หารสังเคราะห์เลยนะ
ตัว
เดี๋ยวเครื่องหมายค่อยไปดู
ยังน้องไม่ได้ท
สัมประสิทธิ์มา6
เราบอกมึงถ้าวีมันตบต่อยที่ทิ้ง
13 ลบ 20ลบ10 14ลบ3ช่วยด้วยนะเครื่องหมายเปลี่ยนกี่ครั้ง
ำ
เครื่องหมายเปลี่ยนถอย
1
1
แปดกับ
2 3
หนึ่ง สองสาม
3
ลบแปดกับสองมันได้
มีบวกอยู่ 3 ตัว
ครับ
สาม
หรือไม่ก็ไม่มี
สองสองสองที่ไป
3หรือไม่ก็ 1
มันได้สี่ไม่ใช่เหรอไทย
1
อันไหน
ลบแปดกับสอง
หนูลองอะไร1เหรอ
อะไรอะไร
บวก
บวก1ใช่ไหมเนาะ
เอาหกนี่หว่า
ไม่รู้เด็กม.4 หลอกคุณหรือเปล่านะ6 1 6บวกกันเป็น
2
19 1 19บวกกันได้
คุณโดนหลอกเหรอครับ
ลบ1บวกกันได้
ได้ไหม
-11
ต่อไปเอาตัวอะไรดี
ลบ11บวกกันได้
อันสุดท้ายเป็นอะไร
3 3 1 3บวกกันได้0
เฮ้ยน้องก็ทำได้วะ
เย้
เฮ้ย
เอาอีก
อันนี้ไทย
ถ้าน้องเขาทำได้ต่อไปข้อหนึ่งให้หนึ่ง
ต่อไปก็ใช้หนึ่งเลย
เชื่อกู
1อีกเหรอ
ไม่ใช่ผมแบบมันทำเหมือนกันเพราะยังไงมันก็คูณกันอยู่แล้ว
อันนี้หนึ่งส่วนสอง
ก็คือผมใช้ 1 ส่วน
1 ส่วน2 ได้ไหม
อันนั้นหนึ่งส่วนสองครับ
2 ก่อน เออ1 ส่วน 2
อ้าวไปไหนแล้ววะ
และนี่ผมก็ใช้หนึ่งผมเชื่ออย่างนั้น
1ส่วน2อ่ะมาลอง
คุณมีความเชื่อหรือเปล่า
6หาร2เหลืออะไร3บวกกันได้22หาร2ได้ 11
ถ้าเราใช้ 1/1จริงด้วย
11ลบ1เหลือ 10
จริงด้วยไทย พอเหลือศูนย์ด้วย
10 หาร 2เหลือ5บวกกันได้ลบ
ที่ไหนบ้างเนี่ย
6หนูคูณ1ส่วน2ก็คือหนูเอา2ไปหารเลย ลบ6หาร2ได้ลบ3บวกกันได้0อ่ะขออีกสัก1จะดีมาก เพราะมันกำลัง5ใช่ไหม
กูไม่ใช้เลยศูนย์
อีกสัก 1 วงเล็บ
แป๊บนึงนะกูก็น่าจะไปพลาดแล้ว
ต่อไปอะไรวะ ต่อไปอะไรวะ
นะ ลบหนึ่งกับสองเช็ค
3 ได้ไหม
ตกไม้ตายตอนจบไม่ได้นะลุง
3ได้ไหมเธอ
ได้ครับ เหมือนจะยัง19 9 2ไม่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  no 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 no
ลองดูดิ สี่
เงียบไม่มีสัญญาณตอบรับละ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
21ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้เหี้ย21ละ
ไอ้เพชร
คอไหนมาคนละคอคอสามคนอย่างนี้
มันอยู่นี่
ลบ1ไปยัง
หนึ่งหกหก
ยังฉันลองใช้ -1
6 คูณลบ 1ได้ลบ 6 22ลบ6เหลือเท่าไหร่16ลบ16บวก10เป็นลบ6ลบลบเป็นบวก
เออกูบวกมาได้ 24 วะ กูบวกผิด
น่าจริงด้วย
มาเอาพอแล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยแยก2เล็บเอาใช่ไหม นะตัวนี้1แสดงว่าแยกได้
มันวนอยู่แค่นี้
x ลบ1ตัวนี้1ส่วน2แสดงว่าแยกได้ x ลบ1ส่วน
ลบหนึ่ง
2ลบ1แล้วตัวนี้แยก x ลบลบ1ก็คือ x บวก 1ที่เหลือตัวนี้คืออะไร
มันแยกเลย มันมั่ว
6x กำลัง2บวก 16x ลบ6เท่ากับ0ใช่ไหมเนาะไอ้ตรง6เนี่ยมันเป็นเลขคู่เธอดึงอะไรได้
ถึงสอง
เด็กฉลาดไปดึง2ออกมา เดี๋ยวครูเขียนไว้ตรงนี้นะดึงตัวนี้ดึง2ออก แล้วตัวนี้เธอเอา2ไปหาร2 3 6 2 8 16 2 3 6ไปแยกต่อเนาะ ตัวนี้คูณเข้าไปเลย คูณเข้าไปเลยได้ 2x ลบ1 x บวก1ตัวนี้แยกได้อะไรเนาะ แยกได้อะไรเอ่ย 3x กำลัง2ก็คือ 3x คูณ x อะไรคูณกันได้3 3 1ตรงนี้บวกใช่ไหมตรงนี้ลบ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยแยกได้5วงเล็บเป๊ะเลยไปจับพหุนามแต่ละวงเล็บเพื่อศูนย์ นะไปจับพหุนามแต่ละวงเล็บเพื่อศูนย์ ตัวนี้ x ลบ1ตัวนี้แสดงว่าได้ x คือ1มันจะขัดแย้งเครื่องหมายนะตัวนี้ได้1ส่วน2ตัวนี้ได้ลบ1ตัวนี้ได้1ส่วน3ตัวนี้ได้ลบ3
จุดเดียว เขียนสักหน่อยมือท่าน
คิดผิด
อยากอันนี้จากพุทธ
โอ้ตายละผิดหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวไปดูโจทย์ข้อสอบแข่งขันม.4 ดูในชีตชุดใหม่หน้า24เนอะเอนทานปี48ส่วนม.6 เดี๋ยวทำพร้อมคุณเลย
มาแล้ว
ใครพูดถอน
เอนทานปี48นะทำพร้อมกันเลยนะเขาบอกว่า จงหาเซตคำตอบ ของสมการ 9x กำลัง3บวก 12x กำลัง2บวกด้วย x ลบด้วย2เท่ากับ0
ขอไปสอบ
มีช้อยมาให้ด้วยเหรอ
อุ้ย
ขอไปสอบม.4หน่อยได้ไหม
หน้า24ดูหน้า24
นี่อยู่นี่
อ่ะเร็วทำเลยม.6 ทำเร็ว
นะ
อ้าว
ม.6 ทำเลย
ตัวแรกตัวอะไรอะ
ตัวเลข 9
โอ้ อือฮึ ไม่ใช่คำตอบอะ
คำตอบเหรอเซ็ก-2
อ๋อเซ็กอื้อหือ คิดว่าตัวเลข
ถ้ามีช้อยมาให้แบบนี้นะโอ้ยหวานหมูเลย
หวานหมู หมู
หมู
จ้ะ
หวานหมู
มันหมูใช่ไหมจ๊ะ
หวานหมู
มันหมูเลยจริง
หวานหมู ไม่หวานหมู
เป็นสตีเลยอ่ะ
หวานหมูใช่ เป็นชื่อใหม่ละ หวานหมูใช่
เป็นครูเดาเลยไม่ตอบข้อ 3 ก็ข้อ4เนาะ
ๆไอ้เหี้ยว่ามา
ไม่ตอบ3ก็ตอบ4
พอเลยครับอาจารย์
เดี๋ยวดูเครื่องหมายก่อนเดี๋ยวครูเดากันนะ
เพราะว่า
อันนี้เครื่องหมายเปลี่ยนครั้งเดียว
มีเลขที่สาม
ไม่บวก
เพราะว่า
เดี๋ยว
ครูตอบครูเดาว่าข้อ4เนาะ
ข้อสี่
<laughs>
เพราะว่า
ใช่
หวานหมู
เป็นอะไร ติด
ไอ้ม.4 งงไหมทำไมครูเดาข้อ4วะนะเฮ้ยถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ถูกเหรอ <laughs> ถูกเนี่ย
รู้ได้ไง
ชัดเจน
เพราะกูก็ดูข้อ
ฟ้อง
C อยู่แล้วแหละ
อ้าว
จริง
อ๋อแสดงว่าเธอเอาไปลองเลยใช่ไหมแสดงว่าเธอเอาช้อยไปลองเลยใช่ไหม
เอา
อ่ะมาดูนะหลายกาด
อากาศ
อ่ะมา9เฮ้ยข้อนี้ครูจะไม่เล็งหัวเล็งตูดแล้วนะ
เขา เขา เท่านั้น
เฮ้ยข้อนี้ไม่ต้องเล็งหัวเล็งตูด
เออ
9 12 1 -2 ไม่เล็งหัวเล็งตูดแล้วเนี่ยลองตัวเลขนี้เลย อ่ะเล็งเลย-1ใช่ไหม
โอ้โหอย่างนี้เลยนะ
9คูณ-1ได้-9บวกกันได้3 -3บวกกันได้
คิดออกแล้ว
-2ตัวนี้เป็น2ได้แล้ว1ตัว
คนนี้มันนี่มัน
ต่อไป
เอามาต้องต่อ
-2ส่วน3ลองดูจริงไหม
ร้าย
เอามาต้องต่ออีกเหรอเนี่ย
อืม
ก็มากำลังสาม
0 9เนี่ยเธอดูคูณด้วย-2ส่วน3เป็นอะไร
เก้า
3ตัดกันได้ -6ป่ะ
18
ลบหก
ได้-6
บวกกันได้ละ
ได้
-3 -3 3ตัดกันได้2บวกกันได้
2 0
0แสดงว่าตอนนี้แยกได้อะไรบ้างเนี่ย
-1 -2 ส่วน 3
x บวก 1ใช่ป่ะ x บวก2ส่วน3แล้วที่เหลือตรงนี้คือ 9x ลบ3เท่ากับ0แบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเนาะเสร็จแล้วตัวนี้9กับ3หนูดึงเลยได้
ช้อยมันไม่มีอันอื่นแล้วก็
9กับ3ดึง3ได้
ตอบข้อสี่
เดี๋ยวจะบอกตรงนี้พอเอาดึง3ออกหนูก็เอา3ไปหาร9ได้ 3x ลบ1ใช่ไหม ตัวนี้ก็คือ x บวก1 3x คูณเข้าไปได้ละบวก2 3x ลบ1เท่ากับ0นี่ไงก็เลยได้-1ลบ2ส่วน3และ1ส่วน3เป็นคำตอบทีนี้เซตคำตอบก็อย่าลืมใส่ปีกกาลงไป สมาชิกขั้นด้วยลูกน้ำ แบบนี้โอเคไหม นี่มีเด็กสงสัยว่าทำไมครูเดาได้แม่นจัง
ดูข้อสอบตัวเลข
ไม่ได้ครูไม่ได้ลองแทนเลยนะเมื่อกี้ครูมองแล้วครูไม่ได้ลองแทน ไม่ได้ทดแม้แต่นิดเดียว
มันมีชื่อมันก็เลย
เธอสงสัยไหมว่าครูดูยังไงอ่ะมาย้อนมาดู
ดูหกลบ
เดี๋ยวจะบอกให้
ดูเครื่องหมาย
ตู้หายไปเลย
หนึ่งครูดูตรงไหน
ตู้หมาหมู
ดูหัวคือ9
เก้า
เห็นป่ะ9ถ้าตรงนี้จะเป็น9หมายความว่าไอ้ตัวข้างล่างที่คูณกันจะต้องคูณกันได้9แต่ตรงนี้มันได้6อันนี้ได้6คูณตัดช้อย2ข้อนี้ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย จะง่ายไปแล้วมั้ง
อ้าวใช่ป่ะเพราะเวลาเธอแยกมา9เกิดจากอะไรข้างหน้าต้องเป็น 3x คูณกับ 3x ถึงจะได้9ใช่ป่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยอ่ะครูก็ดูอะไรต่อครูก็ดูว่าอ๋อเครื่องหมายเนี่ย แปรผัน1ครั้ง ใช่ป่ะเครื่องหมายแปรผัน1ครั้งตัวบวกในนี้ต้องมีอยู่ตัวเดียว
หนึ่งบวกหนึ่งตัว ครับ
ทีนี้ไปดู2ช้อยนี้อันนี้มีบวก2ตัว งั้นข้อนี้ผิดก็เลยต้องตอบข้อนี้
โอ้ หมองไง
โอเคป่ะงั้นครูก็เลยไม่ได้เด็กบางคนเข้าใจว่าครูเอานี้มานั่งแทนไม่นะครูมองแล้วครูก็ อ๋อวิเคราะห์ประมาณนี้
อืม
แต่ว่าตอนสอบเธอไม่เจอช้อย
โอ้โหหวาน
โอ้วิธีทั้งหมด
ขอหอย
เธอก็ต้องเขียนให้หมดหนูก็ต้องเขียนให้หมด